นี่ อันนี้ จะเป็นการสลักการทำศึกสงครามนะคะของพระเจ้าชัยวรมันจนได้เกิด ชัยชนะต่างๆนะคะ ยุคการสมัยแต่ก่อนนี่เห็นไหมคะจะเป็น ในเรื่องของการนำรบทัพจับศึก สมัยดั้งเดิมโบราณโบราณนะคะท่านผู้ชม นี่ ว้าว นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ นี่ ตรงนี้ สวยมากคือตรงนี้นะคะ ว้าว นี่คือนครธมนะคะ
เขานครธมเขาจะทำตรงนั้นน่ะ มันจะมิดชิดกว่านครวัดนครวัด
แต่ว่าข้างบนเขาจะแกะสลักเป็นรูปนี่ไงยายนี่ที่เขาขึ้นนี่เขาทำแบบนี้เพื่อเป็นแกะสลักเป็นเป็นรูปพระไง
จะทำท้องใหญ่ เออนั่น
เป็นแบบพระพุทธศาสนาไงเขาก็เลยต้องต้องทำเป็นเสาข้างล่างเยอะๆเนาะเพื่อดันขึ้นไปข้างบนเนาะ เพื่อรับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย นะคะ